ชาว YouTube นะครับ อยู่กับช่องนะครับ โอ้ โหช็อตเด็ดนะครับพี่น้องครับโอ้โห นะครับ ซีรีส์ห้าร้อยของเราแรงมากครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องไพฑูรย์แผ่นพื้นซิ่งนะครับ วันนี้มาลงเสาเข็มที่แพร่กษานะครับพฤกษาห้านะครับ นะครับ สุดยอดนะครับวันนี้ เจ้าวิกเตอร์ห้าร้อยของเรา นี่มากันห้าคันนะครับ
มุมเนี้ยสวยเลยอ่ะรถอ่ะ
นำทีมโดยอีพุพุ แล้วก็เจ้าซีรีส์ห้าร้อย สามหกนำหน้าครับสามหก ขับโดยเสียเต๋า เอาหัวไปทางไหน นะครับมาลงเสาเข็มนะครับ เฉลี่ยแล้วเท่าไหร่ครับกี่ต้นเนี่ยทั้งหมดอ่ะ สามร้อยเท่าไหร่ครับพี่
สามร้อยอ่าสามสิบ
สามร้อยสามสิบหกต้นนะครับ จะทำห้องเช่านะครับ
อ่าเราดูดูป่ะ
ห้องเช่ากี่ห้องนะพี่
ยี่สิบหกห้อง ล่างสองล่างสอง ล่างสองวางไม้ไหมหรือยังไง
ยี่สิบหกห้องนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่แถวละแวกพฤกษานะครับอีกไม่นานรอจะได้ห้อง มีที่จอดรถด้วยใช่ไหมครับ
มีครับมีครับ
เป็นห้องชั้นเดียวใช่ไหมครับ
บ้านเป็นเป็นบ้านแถว
บ้านแถวชั้นเดียว
เหมือนคนเดินเตะกันอ่ะเดินเตะขากัน
นำทีมโดยอบตปุ้ยนะครับมาจากสุรินทร์ นะครับนำทางคันแรกนะครับเจ้าเจ้าเจ้าร็อกกี้วะเจ้าร็อกกี้อินดี้ใช่ไหม ร็อกกี้เด็กก้านะครับ สิงห์ไฮเทค วิกเตอร์ห้าร้อย โอ้สามสามหกอยู่ตรงไหนครับสามหก
ไม้ที่ลุงนั่นนะเจมส์มีไม้มีท้ายขบวนสามหกท้ายขบวน
สามหกรอปิดท้ายขบวนนะครับ วิธีลงเสาก็ลงไปครับคันสุดท้ายนี่เป็นคนเก็บงานครับ
ถ่ายหน่อยรถถ่ายรถหน่อย อย่าเข้าใกล้
นี่นะครับเจ้าเจ้าของเจ้าของงานนะครับ สร้างห้องเช่ายี่สิบหกห้องนะครับ โอ้ยเสียดายไม้เด้นี่ โอ้ครับเคนเคนตัวนี้นะครับ นิ่มครับ ลงคลองนี่เด็กรถนี่จับสบายๆเลยครับ เอาไม่เข้าล็อกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังเหลืออีก
ตรงนี้ยี่สิบเก้าครับเว้นเว้นไปเก้าต้นตรงนู้นไปลงกองนู้นจากเก้าต้น
อ้าวเกาะเร็วๆหน่อยเสียเต๋า เออแล้วครับไปแล้วอีกหนึ่งมัด <laughs> ครับโดยเสกโลโซของเราครับ แรงไม่แรงอะน็อตหลุดหมดเลยครับสองเพาอะ น็อตหลุดหมดแล้วอะ
อ้าวเพากลางหลุดครับ
เฟืองท้ายไอ้หลงวะ เฟืองท้ายฮีโน่ของมันเลยด้วยนี่
แบบชุดมาเลยแบบชุดมาเลย
นี่แหละสมัยส
ข้าวที่สู้กับ
สมัยสิบปีที่แล้ววิ่งตามคันนี้แหละ ผ้าใบแกไม่ต้องพูดถึง แกจะเปิดผ้าลงปูนแต่ตัวแกจะมอมแมมอย่างเงี้ยผ้าใบมันม้วน
เสาคันนั้นใส่ร้อยเก้าห้านั่นน่ะเสียก้านี่แบบโอ้
ควันมันม้วนขึ้นน่ะ
โอเค
อ๋อ
เดี๋ยวตู้เคสไว้ก่อนครับ
แต่ก่อนก็จะใช้บรรทุกปูนได้คันเนี้ย แกขับจนแกแก่จนแกจะตายแล้วอ่ะคนขับอ่ะ
เออแต่คัสซีเขาความโมโห
อยู่ร้านองครักษ์อ่ะร้านองครักษ์วัสดุเห็นไหมตรงตึกร้างอ่ะ แรงครับแรง ซูโม่ซูโม่
เสียห้าไงวะ
ไปไปเอาบินมายัง
ปล่อยเซ็ตแล้วดิ
ดี เบียดสุดท้ายแล้วครับสามต้นสุดท้าย อย่ามาดูว่าเจ้าซูโม่ของเราจะออกได้ไหมครับ ร็อกกี้อบตปุ้ยไปแล้วครับ คันไหนมาก่อนก็ต้องไปก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ดูว่าเจ้าซูโม่ของเรา จะถอยมา จะติดหรือเปล่า ซูโม่เปลี่ยนเลนแล้วครับซูโม่ ซูโม่เปลี่ยนเลนแล้วครับ หักขวาเลยหักขวาเลยหักขวาหมดเลย
โอเค เดี๋ยวไม่พ้น ไม่แล้วเนี่ย
นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจ้าสามหกก็กำลังจะออกมาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ คนขับ สามหก